สวัสดีค่ะทุกคน ปาจะบอกว่าหลายๆคนนะคะ ยังไม่ได้โหลดแอปน้องใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นแอปชื่อ ShopGenix นะคะ เปิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานี้เองนะคะ แต่ว่าทำไมบางคนนะคะที่เขาทำมาก่อนหน้านี้นะคะ ได้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์มือถือ บัตรเครดิต ต่อประกันภัยรถยนต์นะคะ หรือว่าคุณชอบเป็นสายช็อปนะคะ สายช้อปปิ้งนะคะ นี่เลยนะคะ แอปดังๆ เห็นไหมคะ มากมายเลยนะคะ คุณเข้ามาเลือกช้อปปิ้งปกติเลยนะคะ จะจ่ายบิล จะจ่ายอะไรก็แล้วแต่ จะช็อปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nike หรือว่า B2S Tops โอ้ยเยอะแยะมากมาย ทุกคนเข้ามาเลือกเองนะคะ เลือกเองเหมือนคุณใช้จ่ายปกติเลยนะคะ สายช็อปนะคะ แล้วก็คือเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่แอป ShopGenix ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณจะได้อะไรนะคะ คุณก็จะได้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็น point เป็นคะแนนนะคะ คะแนน ก็คือเป็น point เงินสดนั่นเองนะคะ หลายๆที่อาจจะสะสมแต้มหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าต้องไปแลกซื้อใช่ไหมคะ แต่ ShopGenix นะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะได้เงินสดนะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ เดี๋ยวปาจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างโพสต์นี้นะคะ ใครสนใจหรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะทุกคน ของเขาโหลดฟรีนะคะ เขาโหลดฟรีคุณก็จ่ายฟรี คุณก็ได้ point เงินสดฟรีด้วยนะคะ ผลประโยชน์ของคุณ คุณเลือกเอานะคะทุกคน วันนี้ปาก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย